ในส่วนของ Metaverse หรือโลกเสมือนตรงนี้นะครับมันเป็นการผสมผสานเทคโนโลยี การสร้างโลกเสมือนกับในเรื่องของอวตารเข้าด้วยกัน ในส่วนของ Metaverse เนี่ยพอเราย้ายเข้าไปอยู่ในโลกนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับการสร้างกรอบใน perception ของเรานะครับว่าเราเหมือนกับอยู่อีกโลกหนึ่งไม่ว่าจะมองไปทางซ้ายขวาขึ้นลงยังไงก็ตามนะครับมันจะเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะครับฉะนั้น ในลักษณะเดียวกันการสร้าง 3D บนโลกเสมือนนี้เนี่ยเราสร้างเป็นแผ่นไม้เราทำโมเดลให้มันมีความลึกลงไปเนี่ยการที่เรามองภาพตรงนั้นแล้วไปยืนณตรงนั้นเนี่ยมันจะได้ feeling ในเรื่องของความลึกความรู้สึกที่มากกว่าโลกที่เป็นปกติในเรื่องของตัว Object เองก็ตามนะครับหรือว่าในส่วนของ environment ต่างๆเองก็ตามนะครับส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีมิติของมันในการที่จะเอาไปวางแล้วก็ สร้างมุมมองให้เห็นว่าไอ้ object ตรงนี้เนี่ยมันมีมิติแบบไหนบ้างมองซ้ายมองขวามองลงไปข้างล่างเนี่ยมันมีมิติยังไงนะครับมันก็จะเป็นศาสตร์ในเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิกทีหนึ่ง ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของเทคโนโลยี VR ที่เป็น commercial เนี่ยเราก็จะเห็นตัวอุปกรณ์หยิบจับเนี่ยเป็น controller นะครับการจะหยิบจับอะไรการจะหยิบจับตัว Apple ในโลกเสมือนเนี่ยมันก็จะหยิบผ่านตัว controller นะครับมันจะไม่ได้หยิบผ่านนิ้วเราตรงๆนะครับฉะนั้นความสมจริงในการหยิบจับหรือ interact ข้างในเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สมจริงมากนักนะครับหรือว่าการเดินในโลก VR เนี่ยมันก็จะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะครับตามเซ็นเซอร์ที่กำหนดนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยมีนักวิจัยหลายท่านเหมือนกันนะครับในหลายงานในหลายประเทศนะครับที่พยายามสร้างความ reality จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างลู่เดินนะครับไม่ว่าเราจะเดินไปซ้ายไปขวาหน้าหลังยังไงก็ตามตัวลู่วิ่งเนี่ยจะเป็นไปตามทางที่เราเดินนะครับก็จะเสมือนว่าเราเดินในนั้นจริงๆนะครับหรือว่าการสร้างถุงมือในการหยิบจับมีเซ็นเซอร์ตามนิ้วต่างๆในการงอนิ้วการหยิบจับตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้มีความเสมือนจริงมากขึ้น ครับในส่วนของโลกเสมือนเนี่ย เราเห็นประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับหลายคนอาจจะมองว่าการทำ VR การทำ Metaverse เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะไปอยู่ในหมวดของเกมซะมากกว่านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโลกของ VR เนี่ยเราถูกนำมาใช้งานได้หลากหลายเลยอย่างเอาง่ายๆในเรื่องของสุขภาพจิตเองนะครับเราก็จะเห็นว่าเราสามารถเอาคนต่างๆเนี่ยมาพูดคุยในนั้นนะครับสามารถสร้าง privacy ในการพูดคุยให้คนนั้นได้นะครับหรือการสร้างแบบจำลองต่างๆทางด้านจิตวิทยาในการที่จะหยิบจับหรือการทำ interaction อะไรต่างๆในโลกเสมือนมันสามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ
การมีเครื่องมือใหม่ๆที่เป็นสิ่งที่เป็นเสมือนจริงนะคะจะช่วยเพิ่มขอบเขตในการให้การบำบัดค่ะจากเดิมที่เรามีข้อจำกัดหลายๆอย่างอย่างเช่นเวลาที่จะชวนให้ผู้ป่วยได้เผชิญกับสถานการณ์สถานที่หรือวัตถุที่เขากลัวเนี่ยบางทีมันเป็นสิ่งที่อันตรายเราไม่สามารถนำมาให้เขาได้เผชิญความกลัวได้จริงๆนะคะการที่มีวัตถุเสมือนอยู่ในโลกเสมือนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สามารถทำให้เขาเผชิญกับความกลัวได้แล้วเราก็สามารถนำเข้านำออกได้ตามระดับความเหมาะสมแล้วก็ มันจะช่วยให้ก้าวข้ามผ่านข้อจำกัดหลายๆอย่างค่ะอย่างเช่น Metaverse เองหรือว่า VR มันคงไม่ได้มีประโยชน์แค่ในการช่วยเหลือ ด้วยกระบวนการบำบัด exposure therapy สำหรับเคสที่มีความกลัวเนาะแต่ว่ามันยังสามารถเป็นสถานการณ์จำลองให้กับบางกลุ่มอาการที่ควรจะได้รับการฝึกในสถานการณ์บางอย่างก่อนอย่างเช่นคนที่มีข้อจำกัดด้านสถานการณ์ทางสังคมการสื่อสารหรือว่าเรื่องของ cognitive function บางอย่างที่ drop ไปอะค่ะถ้าสามารถมีฉากสถานการณ์สมมุติตรงนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสในการฝึกฝนทำให้ผู้ป่วยมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็เหมือนกับเพิ่มเครื่องมือให้นักบำบัดให้มากขึ้นค่ะนอกจากนี้เนาะมันก็ยังสามารถนำไปใช้กับเทคนิคอื่นๆได้อีกอย่างเช่นการฝึกเทคนิคการผ่อนคลายหรือว่าการ distract อารมณ์ของผู้ที่มีภาวะอารมณ์บางอย่างมากๆอย่างเช่นเศร้าเครียดกังวลมากๆเนี่ยด้วยกระบวนการ traditional หรือที่เราทำกันอยู่ตอนนี้เราอาจจะทำอย่างเช่นใช้การพูดเพื่อการเป็นการนำให้ผู้ป่วยได้ฝึกจินตนาการพาเขาออกจากสภาวะที่ไม่สบายใจเนาะซึ่งมันก็ได้แค่ฟังเสียงแล้วก็จินตนาการคิดว่าพอมีเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาจะทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นจับต้องได้มากขึ้นจากเดิมที่เป็นการพูดคุยกันอย่างเดียวเนาะพอมี visualize มีสิ่งที่ทำให้คนไข้รู้สึกว่าเขาเข้าไปสัมผัสกับประสบการณ์นั้นโดยตรงเหมือนกับเข้าไป expose เลยอย่างเงี้ยค่ะมันน่าจะชัดเจนมากกว่า คิดว่าถ้าเราสร้างองค์ความรู้ตรงนี้แล้วก็ตัวเครื่องมือให้มันมีคุณภาพมีมาตรฐานแล้วก็เป็นที่ยอมรับแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอมีการนำไปใช้จริงเนี่ยโอกาสที่จะเห็นมากขึ้นน่าจะมาจากหน้างานว่ามันมีโอกาสทำอะไรได้อีกหรืออย่างเช่นคนไข้ที่ถึงกับระดับมีความผิดปกติทางความคิดและการรับรู้ที่อาจจะเห็นหูแว่วภาพหลอนตรงนี้ค่ะในหลายๆเคสที่รักษามาแล้วอาจจะ เรียกว่าเป็นภาวะ chronic คือคงไม่ได้ดีไปกว่านี้แล้วเนาะสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ปัจจุบันเราแค่ support เขาให้เขาอยู่กับภาวะนั้นได้แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เราน่าจะทำได้โดยใช้เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยก็คืออาจจะสร้างภาพจำลองขึ้นมาให้เขาฝึกในการโต้ตอบและควบคุมกับสิ่งเร้าที่มารบกวนเขาค่ะซึ่งอันนี้ในต่างประเทศมีการทำแล้วก็ใช้งานจริงละแต่ว่าเหลือที่ว่าในประเทศไทยจะมีการเริ่มใช้งานเมื่อไหร่ก็ต้องอาจจะต้องมีงานวิจัยรองรับเพื่อให้เกิดความมั่นใจกับทั้งสองฝั่งค่ะ ต่างประเทศไปไกลกว่าเราค่อนข้างมาก เพราะว่าทรัพยากรเขาพร้อมกว่าเนาะแล้วเขาก็เริ่มมาก่อนเราเป็น10 10 ปีหลายสิบปีอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นเทคโนโลยีแชทบอทที่เราเคยรู้สึกว่ามันตื่นเต้นน่าตื่นเต้นเมื่อ 5 ปีที่แล้วจริงๆ ตอนนี้สำหรับต่างประเทศมันเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นยาสามัญประจำบ้านละ ซึ่งเขามีแบบนี้กันมานานแล้วเนาะการใช้ telemedicine เนี่ยเขาใช้ก่อนหน้าเรามาหลายปีละ หรือว่า VR ก็มีการนำไปใช้จริงในโรงพยาบาลกับหลาย ๆ กลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กพิเศษ กลุ่ม phobia Metaverse ก็ยังเป็นเรื่องที่ใหม่อยู่ทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศเนาะแต่ว่าอีกอันนึงที่ต่างประเทศค่อนข้างใช้กันแล้ว แต่ในไทยเราเพิ่งเริ่มซึ่งทางทีมเรากำลัง ongoing project อยู่นะคะ คือเทคโนโลยีอวตาร การใช้อวตารเนี่ยทำได้ในหลาย ๆ ส่วน อย่างเช่น อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะมีการใช้อวตารเป็นตัวแทนของหูแว่วภาพหลอน แล้วให้ผู้ป่วย schizophrenia หรือโรคจิตเภทเนี่ยฝึกการโต้ตอบการควบคุมภาพหลอน อย่างเช่น ถ้าเขามีภาพหลอนมีหูแว่วว่ามีคนมาคอยด่าว่าคอยตำหนิแล้วคอยสั่งให้เขาไปทำร้ายตัวเองเนี่ยจะฝึก skill ให้ผู้ป่วยสามารถโต้ตอบและ control สิ่งเหล่านั้นยังไงนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของอวตารกับผู้ป่วย schizophrenia แล้วก็มีการใช้อวตารที่เป็นตัวแทนของนักบำบัดกับกลุ่มคนหลาย ๆ กลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือแหละ แต่รู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจที่จะคุยกับคน อย่างเช่นกลุ่มทหารผ่านศึกที่ค่อนข้าง sensitive เรื่อง privacy กับเรื่องอัตลักษณ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมีอวตารขึ้นมาเป็นสื่อกลางเนี่ยเขาก็รู้สึกสะดวกใจที่จะ open มากกว่า อยากจะขอความช่วยเหลืออยากจะพูดคุยมากกว่า แล้วก็เอาตรงนี้เป็นเครื่องมือทำให้เขารู้สึกไว้ใจกระบวนการบำบัด แล้วก็นำไปสู่การพบนักบำบัดต่อไปเนาะหรือว่ากลุ่มคนที่มีปัญหาทางสังคมอย่างเช่นกลุ่มที่มี autistic trait ที่เป็นวัยผู้ใหญ่แล้วอาจจะต้องไปสัมภาษณ์งานไปสมัครงาน ไปเจอเพื่อนใหม่เจอสถานการณ์ใหม่ค่ะ ก็ให้ใช้การโต้ตอบกับอวตารเพื่อเป็นการฝึก skill ตรงนี้ค่ะ ต่างประเทศจริงๆมีเยอะมาก ถ้าเล่าอาจจะเล่าไม่หมดเลยค่ะ
ในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีสุขภาพจิตขึ้นมาใช้งานเนี่ยเราต้องมองก่อนว่าเทคโนโลยีสุขภาพจิตตรงนี้เนี่ยมันสำหรับงานวิจัยนะครับหรือเป็นเทคโนโลยีสำหรับการใช้งานจริงนะครับเพราะว่า2อย่างนี้เนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจนนะครับวิจัยคือเราต้องการหาผลลัพธ์ให้ได้ว่าสิ่งที่เราวิจัยมาเนี่ยมันส่งผลดีหรือมันอาจจะไม่ดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าพอมันเป็น Product ออกมาแล้วเนี่ยเรากลับไปมองที่ผู้ใช้งานเป็นหลักแล้วนะครับว่าสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันเหมาะสมกับผู้ใช้งานหรือเปล่าผู้ใช้งานเนี่ยอยากที่จะใช้ตัว Product นี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยนักวิจัยพัฒนาตัวเทคโนโลยีขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์กับทางผู้ใช้งานนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยในเรื่องของการใช้งานเทคโนโลยีบางเทคโนโลยี ในโรงพยาบาลนะครับอย่างเช่น VR ก็ได้นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีงานวิจัยที่บ่งบอกว่า VR มันสามารถช่วยในเรื่องของความกลัวต่างๆของคนได้นะครับแต่ว่าพอไปใช้งานใน setting จริงแล้วเนี่ยมันอาจจะ ดูแล้วว่ามี gap บางอย่างในเรื่องของ gap ทางด้านเทคโนโลยีเองนะครับที่ผู้ใช้งานเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าสิ่งตรงนี้เนี่ยมันจะต้องทำยังไง มันจะต้องเรียนรู้อะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าการดีไซน์บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นในลักษณะของ user centric ก็คือเอาตัวผู้ใช้งานเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นความท้าทายว่าการที่จะเอาเทคโนโลยีสุขภาพจิตจากงานวิจัยเนี่ยมาสู่เป็น product หรือ อยู่ใน market เนี่ยมันจะทำยังไง มันมี process อีกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อย่างที่บอกไปว่าเราพยายามที่จะมอง user นะครับหรือผู้ใช้งานเนี่ยเป็นหลักนะครับ อย่างในทีมเราเองเนี่ยเราพัฒนาตัวแพลตฟอร์มการสร้างตัวแชทบอทขึ้นมานะครับ เราก็ไม่ได้มโนขึ้นมาว่า มันควรจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ เราก็มีการที่ เก็บ requirement จริงนะครับจากผู้ใช้งานจริงนั่นก็คือนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์นะครับที่จะเข้ามาใช้แพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็ไปพูดคุยเลยว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็อยากจะใช้งานทางด้านไหนมีฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรบ้างที่เขาอยากใช้งานนะครับ เราก็รวบรวม requirement ตรงนั้นเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดจากงานวิจัยของเรานะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยตัวแพลตฟอร์มที่ทางทีมพัฒนาเนี่ยก็มีคนใช้งานหรือหน่วยงานใช้งานเนี่ยมากกว่า 20 หน่วยงานแล้วนะครับ ก็ได้รับ feedback มาค่อนข้างเยอะว่ามันเป็นตัวแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็สามารถสร้างตัวเทคโนโลยีแชทบอทขึ้นมาใช้งานได้จริงนะครับ ถ้าเราพูดในเรื่องของ Metaverse กับ Daily Life เนี่ยเราอาจจะเห็นความไกลพอสมควรนะครับ เพราะว่าMetaverse อย่างที่บอกคือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ คนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับสำหรับการปรับตัวนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราเห็น Metaverse ในหลาย ๆ งานนะครับ แต่มันก็ยังเป็นในเชิงของวิจัยบ้างนะครับ เป็นใน Prototype Product บ้างนะครับ มันยังต้องการ เวลานะครับในการที่จะพัฒนาอุปกรณ์อย่างเช่นแว่น VR ให้สวมสบายขึ้น การใช้งานแว่น VR ในหลักชั่วโมง มันเป็นอะไรที่แบบสบายตาไม่ปวดหัว ไม่มีเหงื่อที่แบบซึมซับกับตัวแว่น VR อะไรแบบนี้ ยังมีส่วนที่จะต้องพัฒนาอีกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คำถามเนี่ยครับเป็นคำถามที่ตอบยากมากนะครับ เพราะว่า ในบางครั้งเนี่ย งานวิจัยต่างๆเนี่ยมาพร้อมแล้ว แต่เรารอเทคโนโลยีที่จะมาเสิร์ฟให้มันไปพร้อมกันแล้วก็มันมี Impact มากขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่น AI ที่เกี่ยวกับทางด้าน text เนี่ย โอ้โหเราวิจัยทางด้านภาษาไทยเนี่ยมาประมาณ 10 20 30 ปีแล้วนะครับ แต่เรารอเทคโนโลยีบางเทคโนโลยีที่มา boost up ในส่วนของเทคโนโลยีหรืออัลกอริทึม AI ตรงนี้เนี่ยขึ้นไป ก็อย่างเช่นตัวแชทบอทเนี่ยที่เราเอาตัวเทคโนโลยี AI ในเรื่องของ NLP Natural Language Processing เนี่ยมาช่วยเสริมเติมแต่งให้ตัวแชทบอทเนี่ยมีความชาญฉลาดมากขึ้นนะครับ Metaverse ก็เหมือนกันนะครับ เรารอในส่วนของความเสมือนจริงที่ให้ feeling ที่มีความรู้สึกมากขึ้น เรารอ ในส่วนของอุปกรณ์ headset อะไรต่างๆนะครับที่ให้เราใส่แล้วเนี่ยสบายนะครับมีความรู้สึกที่ไม่อึดอัดนะครับไม่ปวดตาไม่เมื่อยล้าอะไรต่างๆนะครับก็ เราคงต้องรออะไรหลายๆอย่างซึ่งเดี๋ยวสักพักเนี่ยเทคโนโลยีกับสิ่งที่เรา research มาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาบรรจบกันเอง
เทคโนโลยีน่าตื่นเต้น แล้วก็เราคาดหวังว่าเทคโนโลยีจะมาช่วยเราให้ทำงานง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยคนไข้ที่เราดูแลให้มีคุณภาพชีวิต หรือว่ามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น แต่ว่าต้องอย่าลืมว่ากลุ่มคนที่เราดูแลค่ะ เป็นกลุ่ม sensitive เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเปิดรับเทคโนโลยีอะไรเข้ามาอาจจะต้องพิจารณาเยอะๆ แล้วก็ดูไปถึงว่ามีงานวิจัยรองรับไหม มี risk อะไรบ้าง มี benefit อะไรบ้าง เราไม่ควรปิดกั้นนะคะ แต่ว่าทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ย มันต้องเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะคิดเผื่อว่าถ้าเราคิดว่าอันเนี้ยดี เอามาใช้กับเคสเราแล้ว ถ้าเกิดมันมี error หรือว่ามีผลด้านลบเกิดขึ้น เราจะดูแลต่อไปยังไง ถ้าเรามีคำตอบให้ตรงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอะไรเราก็สามารถนำมาใช้ได้ แล้วก็ในส่วนของนักบำบัดที่อาจจะยังไม่ค่อยเชื่อเทคโนโลยี อาจจะยังไม่มั่นใจมองว่ามีข้อเสียมากกว่าข้อดีอะค่ะ ตรงนี้อยากให้ลองเปิดใจเนาะ เพราะว่า ยุคสมัยเปลี่ยนไป คนไข้ของเราก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน บางทีเขาอาจจะเปิดรับกับเทคโนโลยี แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ อาจจะช่วยเขาได้มากกว่าการบำบัดในรูปแบบเดิมก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องหา balance ให้เจอค่ะ
ก็ในส่วนของการพัฒนาเทคโนโลยีสุขภาพจิตของประเทศไทยเนี่ยเราต้องบอกว่ามันยังเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับถึงแม้ว่าทีมเราพัฒนามา 4-5 ปีแล้ว ทุกๆงานวิจัยที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ launch ออกไปเนี่ยเรายังคงยืนยันเสมอนะครับว่าเราพัฒนาเทคโนโลยีสุขภาพจิตเนี่ยไม่ได้มาแทนที่ผู้เชี่ยวชาญนะครับไม่ได้มาแทนที่นักจิตวิทยาไม่ได้มาแทนที่จิตแพทย์นะครับแต่เอามาสำหรับการ support นะครับเอามาสำหรับการสร้าง awareness ให้กับผู้ใช้งาน ให้มีความรู้ทางด้านสุขภาพจิตมากขึ้นนะครับฉะนั้นก็อยากที่จะให้ทุกคนลองเปิดใจที่จะมาทดลองใช้ในส่วนของเทคโนโลยีสุขภาพจิตตรงนี้ดู